จริงหรือมั่วริวอาทิตย์ถูกสาวอ้างเป็นเพื่อนแฉพฤติกรรมลั่นนี้หรอคนดี จริงหรือมั่วริวอาทิตย์โดนสาวอ้างเป็นเพื่อนโพสต์ข้อความแฉพฤติกรรมลั่นคนดีที่ไหนชอบขโมยของพูดโกหก เรียกได้ว่าหลังจากอดีตพระเอกดาวรุ่นแห่งยุค 90 ริวอาทิตย์ในวัย 44 ออกมาเปิดเผยความเป็นอยู่ในปัจจุบันหลังฝ่ามรสุมดราม่าชีวิตต่างก็มีคนในวงการบันเทิงยื่นมือเข้าช่วยเหลือกันเป็นอย่างดี ล่าสุดโลกโซเชียลได้มีคนออกมาแฉเรื่องราวของริวทั้งยังบอกอีกด้วยว่าคือการสร้างคอนเทนต์ โพสต์ดังกล่าวระบุข้อความว่าเดี๋ยวกูจะไม่ห้ามแล้วใครอยากจะแชร์อะไรกูจะปล่อยแล้วกูจะช่วยเขาด้วย ถ้าเห็นคนอื่นดีกว่าเวลาโดน10 ล้อเหยียบกลางถนนมามึงก็หมาตัวหนึ่ง จำไว้อยากหักก็หักไปเลยมึงไม่รอดหรอกโจทย์มึงเยอะเกินหลงละเลงไปตอนบวชล่าสุดก็อยู่วัดไม่ได้จนต้องเข้ากทม.มาถอดผ้าเหลือง หลังจากนั้นยังเอาซองกฐินไปแจกแล้วเอาเงินในซองมาใช้เองเมื่อประมาณ 4-5 ปีที่แล้วอีก ไปขโมยทองขโมยพระผู้หญิงที่อยู่หัวหินเอามาขายจนเขาต้องตามมาตาม inbox ถามกูให้บอกมึงเอาไปคืนหน่อยเขาอุตส่าห์ทำงานเก็บหอมรอมริบมานี่หรอคนดีน่าสงสารกูเตือนไม่ฟังแล้วมาด่ากูนะกูพูดด้วยดีๆเอาเลยเอาให้สุดเรื่องพวกนี้เยอะๆอยู่ทำคอนเทนต์ให้คนสงสารได้ระวังคนก็จะเกลียดได้โกหกทั้งเพ หลังจากนั้นริวได้โผล่คอมเมนต์ได้โพสต์สั้นๆว่ามึงคือเพื่อนที่ที่สุดและเพื่อนมึงก็ไม่มีใครคบ ก็ไม่รู้ว่าประเด็นที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องจริงหรือโกหกต้องมาติดตามกันต่อไป